สวัสดีครับ อยู่ผมเช่นเดิมนะครับบอยชาโคที่สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้บอยชาโคจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูกับเจ้าตัวกระบะสี่ประตูที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับว่าแต่งแบบไหนนะครับ ก็รบกวนฝากกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม ด้านหลังนี่เลยครับกับเจ้าตัว สี่ ประตูตัวเริ่มต้นนะครับ รุ่นนี้เขาจะเรียกว่า สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ราคาขับอยู่ที่ แปดแสนสองพัน บาทนะครับผม ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ รุ่นนี้ สี่ ประตูตัวเริ่มต้นจะมีแค่เกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยววันนี้บอยจะพาไปดูชุดแต่งภายนอกโดยคร่าวๆนะครับ แล้วก็ดูภายในไปด้วยเลยนะครับ ว่า สี่ ประตูตัวเริ่มต้นเราให้อะไรไปบ้างนะครับอ่ะมาดูที่ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบ C-clamp ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ พร้อมกับตัวครอบไฟหน้าที่เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวหลอดไฟด้านในนะครับ จะเป็นแบบ multi reflector นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดอ่าฮาโลเจนนะ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้อยู่ในกรอบเดียวกัน จะมีการแบ่งครึ่งตัวนี้นะครับ พร้อมกับตัวไฟหรี่ที่แยกออกมาตัวนี้นะครับ ไฟหรี่ก็จะเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับก็ได้เปลี่ยนในเรื่องของกระจังหน้านะครับ ปกติจะเป็นโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ อันนี้เราเปลี่ยนเป็นฟอนต์ตัวหนังสือ F O R D ที่มีคำว่า Ford ตัวนี้นะครับ ตัวหนังสือเช่นเดิมเราสามารถเลือกสีได้นะครับ อันนี้เลือกเป็นดำตัดขอบแดงนะครับ พร้อมกับไฟสิวด้านบนนะครับ สามจุดแบบนี้นะครับ กระจังหน้าปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับ เราก็จะเป็นกระจังหน้าแบบขนาดใหญ่นะครับ ก็จะระบายความร้อนจากห้องเครื่องได้ดีด้วยนะครับส่วนกันชนด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ พร้อมกับช่องไฟตัดหมอกที่มีมาให้นะครับ อันนี้ลูกค้ายังไม่ได้ติดนะครับ ลูกค้าสามารถติดเพิ่มได้นะครับ เรามีช่องรอมาให้แล้วนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัว Ford ทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีตะขอลากจูงนะครับ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นแบบนี้จะมีอยู่ให้หนึ่งข้างแบบนี้นะครับ เอาไว้ลากจูงได้จริง เพราะว่าอันนี้เรายึดติดกับคัสซีเลยนะครับ อันนี้ลากจูงได้เลยนะ โอเค มาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้มีคิ้วล้อ standard จากโรงงานนะครับ อยู่ประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ ช่วงล่างด้านหน้านะครับ เป็นปีกนกอิสระ สอง ชั้นนะครับ พร้อมกับคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงนะครับ คันนี้เดิมๆนะครับ ก็จะเป็นแม็กธรรมดานะ ขอบ สิบหก อันนี้ก็ได้เปลี่ยนแม็กให้กับลูกค้าใหม่มาดูกัน ว่าเป็นแม็กอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กของ Oasis นะครับ ก็จะตัดเป็นดำเงา ตัดแบบขีบสีโครเมียมแบบนี้นะครับ พร้อมกับเปลี่ยนเป็นยาง เอ ที On Terrain นะครับยางตัวนี้เป็นของ Monster เอ ที สาม ขนาดยางก็จะเป็น สองหกห้า นะครับ แก้มยางก็เป็น เจ็ดสิบ นะครับ อาร์ สิบหก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดเดิม แต่เราเพิ่มแก้มยางขึ้นมาให้เป็น อาร์ เจ็ดสิบ ให้มันเป็นลุยได้ทั้งถนน ลูกรังแล้วก็ถนนดำนะครับ ก็นี้วิ่งได้ทุกสภาพถนนนะครับผม ด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ในเรื่องของเทอร์โบนะครับเป็นเทอร์โบเบรก วี จี แปรผันนะครับก็ ติดตามเท้าได้ดีขึ้นนะครับรอบมาไวขึ้นนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับกระจกมองข้างนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะครับแล้วก็เลนส์ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็จะมีเลนส์ขนาดใหญ่มากขึ้นนะเราด้านซ้ายด้านขวาเราก็จะมองได้เต็มตามากขึ้นนะครับเพิ่มเติมในเรื่องของคิ้วกันสาดบอยติดให้ทั้งหมด สี่ บานเลยนะครับแล้วก็ฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ หกสิบ หรือว่า แปดสิบ พวกนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับแล้วก็มีเบ้ากันรอยให้นะครับก็ปกป้องกันเป็นรอยเวลาเราเปิดประตูไม่ว่าเล็บหรือแหวนนะครับผมสติกเกอร์ก็มีให้เลือกกว่า สี่สิบ ลายอันนี้ก็บอยเลือกให้กับลูกค้าลูกค้าก็เลือกมาหรือว่าลูกค้ามีไอเดียนะครับอยากได้เป็นชื่อตัวเองหรือว่าเป็นรูปอะไรก็ลองแจ้งบอยมาเดี๋ยวบอยให้ทีมงานออกแบบให้ละกันนะครับ แล้วก็มีบันไดขึ้นข้างให้แบบนี้นะครับก็จะมีร่องที่เฉียงออกมานะครับร่องค่อนข้างถี่นะครับตัวนี้ก็จะป้องกันลื่นด้วยแล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับ ถัดมาที่ด้านหลังก็จะมีในเรื่องของครอบฝาฝาถังน้ำมันให้นะครับเป็นแบบ pop-up นะครับเวลาลูกค้าจะเติมน้ำมันก็แค่ปลดล็อกที่ central lock บานประตูนะแล้วก็เด็กปั๊มสามารถกดออกได้เลยนะครับตัวนี้เติมเป็นดีเซลสามารถเติมได้ทั้ง บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ นะครับความจุของถังอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ลิตรนะครับผมช่วงล่างด้านหลังนะครับเป็นแหนบซ้อนนะพร้อมกับโช้คไขว้ที่อยู่นอกแคสซีแล้วนะครับเพื่อเพิ่มในเรื่องของการทรงตัวแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ ด้านบนบอกก็จะติดในเรื่องของ roll bar เหล็กแขนยาวแบรนด์ Outlander จี ที ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีแขนที่ยาวขึ้นนะครับพร้อมกับรูสามารถติดตั้งตะแกรงสัมภาระได้ด้วยนะครับพร้อมกับตัวหูจับตัวนี้ให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ขายดีนะลูกค้าก็ request กันมาเยอะมากนะครับ ด้านท้ายก็จะมีในเรื่องของครอบไฟท้ายนะครับไฟท้ายเราก็ยังเป็น ดีไซน์ที่เป็นดีไซน์ใหม่แต่มีขนาดใหญ่เหมือนเดิมนะครับใหม่ยังไงก็คือในเรื่องของตัวไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่คู่กับไฟถอยแบบนี้แต่ว่ายังมีขนาดไฟที่ใหญ่ทำให้คนมองด้านหลังตามหลังเรามาก็ยังเห็นได้ชัดมาต่อกันที่ด้านในนะครับไหนกล้องซูมเข้ามาเลยนะครับก็ที่แผงประตูก่อนเลยนะครับแผงประตูนะครับก็จะบุหนังสีดำตรงนี้นะครับพร้อมกับมือจับที่เป็นมือเปิดเนาะที่เป็นแบบใหม่ที่อยู่ด้านนี้แล้วก็ซ่อนเพื่อความสวยงามด้วยนะครับพร้อมกับกระจกทั้งสี่บานนะครับเป็นแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็เลนกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ เห็นไหมแล้วก็ระบบล็อกของเขาจะเป็นแบบ central lock อันนี้ที่บอยกล่าวไปตอนต้นคลิปนะครับเวลาเปิดฝาถังน้ำมันลูกค้าก็แค่ปลดล็อกตรงนี้นะแล้วเด็กปั๊มก็สามารถกดที่ฝาถังได้เลยนะครับ ต่อกันที่หน้าจอดีกว่าหน้าจอตรงเรือนไมล์นะครับเป็นหน้าจอดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีเข็มผสมเลยเป็นหน้าจอสีนะขนาดแปดนิ้วตัวนี้ก็มีความโดดเด่นสวยงามนะครับเดี๋ยวบอยจะเปิดปิดให้ดูนี่ตอนปิดนะเห็นไหมมีรูปรถฟอร์ดด้วย แล้วก็ตอนเปิดนะครับ มาต่อที่พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบมัลติเหมือนกันนะครับสามารถ ลดเสียงปรับเสียงได้นะครับเสียงเพลงแล้วก็มีการรับสายเข้ารับสายออกด้านนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ปุ่มในเรื่องของควบคุมหน้าจอ ที เอฟ ที ก็อยู่ด้านนี้นะครับ โอเคแล้วก็มาต่อในเรื่องของไฟนะครับที่เปิดไฟนะครับตั้งแต่รุ่นล่างนะครับจนถึงรุ่นสูงสุดของเราก็จะเป็นไฟหน้าแบบออโต้มีให้ทุกรุ่นนะครับนี่เราแค่ปรับมาตัว A ตัวนี้นะเวลามืดอะไรพวกนี้ไฟก็จะติดเองนะครับ ต่อที่หน้าจอกลางนะครับเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับหน้าจอกลางเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับตัวนี้สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็สะดวกสบายเลยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธก็สามารถ ดูหน้าจอนี้ได้เลยนะไอเรื่องของ Google Map อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มี โปรแกรม Ford Pass ให้ด้วยนะครับถัดมาต่อที่หัวเกียร์นะครับหัวเกียร์ก็เป็นดีไซน์ออกสปอร์ตขึ้นสังเกตไหมนะครับก็ยังเป็นหก speed นะตัวนี้หก speed นะครับมีช่องวางแก้วสองช่องตรงกลางให้นะครับช่องเล็กๆเก็บเศษเหรียญให้ได้ด้วยเห็นไหมโอเค มาต่อที่ด้านหลังอะมาดูด้านหลัง มาต่อที่ด้านหลังครับ นี่ด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ เห็นไหมให้ดูด้านหลัง ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของตัวเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมเดี๋ยวให้กล้องซูมเข้ามานะครับ เป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมแบบนี้นะครับเบาะผ้าก็จะมีข้อดีในเรื่องของไม่อมความร้อนนะแต่ถ้าลูกค้ากลัวในเรื่องของการทำความสะอาดก็ จะยากนิดนึงแต่มันเป็นพรีเมียมอ่ะมันสามารถทำความสะอาดได้อยู่แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นอัปเกรดเป็นเบาะหนังก็แจ้งบอยมานะครับผม โอเควันนี้บอยพามาดูเจ้าตัวสี่ประตูตัวเริ่มต้นนะครับที่ลูกค้าให้ความสนใจอยู่ในช่วงนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ แปดแสน ต้นๆเองนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ลองทักมาหาบอยดูเดี๋ยวบอยจะแปะ ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็เบอร์โทรไว้ให้นะครับหรือว่าจะโทรมาเลยเดี๋ยวบอยบอกเบอร์เลยแล้วกัน ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับบอยชาโคอยู่สาขาพระประแดงนะครับถ้าอยากมาดูก็เข้ามาหาบอยได้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ